เอกทำมาแล้ว
ใช่เหรอ
ท่านครับ สวัสดีครับท่าน
ท่านสวัสดีครับ อ๋อนี่
อุ้ย เอก
ใช่ป่ะอ๋อนี่ไงน้อง
นี่ไงเด็กที่กูเนี่ยได้ฝากกับท่านไว้
โอ้ นี่น้องคนนี้
นี่ครับทุกคนเด็กคนนี้นะผมเนี่ยได้ฝากกับท่านไว้นะ ผมก็ไม่ได้บอกทุกคนไว้เลย ก็ ใช่ครับท่านผมมาแล้วท่านมีเรื่องอะไรครับ บอกผมได้นะครับ ก็ คือ เอาน้องอยู่ไหน คือ
อ๋อนี่ไงน้องคนนี้
ทุกคน ผมจะบอกให้ทุกคนฟังเลยนะ
ถึงว่าที่น้องหายไปนานเลยนะเด็ก
หายไปนานเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคน
อ๋อ
พาน้องเนี่ยมาฝากกับท่านแต่ท่านเนี่ยบอกว่าไม่ให้ถ่ายคลิปแล้วก็อย่าบอกใครเด็ดขาดเลยนะผมก็ไม่รู้สาเหตุของท่านนะทุกคนก็รอบนี้ก็เปิดโอกาสที่จะบอกทุกคนเลยนะก็ที่ผมไม่ได้ถ่ายน้องนานมากเนี่ยผมเนี่ยได้พาน้องเนี่ยไปฝากกับท่านอยู่ในเมืองลับแลนะ นี่ดู
สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับก็วันเนี้ยผมกับเล้งเนี่ยเดินทางขึ้นมา หาท่านหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองนะ
ใช่ครับทุกคน
ก็ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยมีเรื่อง
ได้นัดหมาย
ใช่
เราบอกว่าให้เนี่ยเราเนี่ยขึ้นมาแบบเร่งด่วนเลยทุกคน
ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะ
ก็ ต้องรีบขึ้นมาหาท่านนะ ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรแบบว่าอันตรายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ท่านบอกว่าภายในเนี่ยมีปัญหากันเกิดขึ้นก็เลยให้ผมเนี่ยขึ้นไปหานะกับเอกนะทุกคนก็เป็นยังไงเนี่ยรอติดตามกันด้วย
ใช่
คือ ท่านเนี่ยจะว่ายังไงเพราะว่าท่านเนี่ยไม่ได้ออกมาจากข้างนอกเนี่ยนานมาก
โอ้นานมากเลยนะไม่ได้เจอท่านนานมากเลยนะ
ใช่นานมากนานมาก ก็ เป็นรอบหลายเดือนเลยแหละ ก็รอบนี้อาจจะออกมาครั้งแรก โอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปหาท่านกันดีกว่า
โอเคไปก็เดี๋ยว ผมกับน้องผมเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปหาท่านก่อนนะไม่แน่ใจว่ามีเรื่องเร่งด่วนเนี่ยคือเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเราสองคนนะรีบเดินทางขึ้นไปก่อนก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องชายผมด้วยนะโอเคไป
ไปนะครับทุกคน ไป ท่านน่าจะมารอแล้วเอ๊ะ
ก็ผมว่า ท่านน่าจะมารอน้องเล็กนะ
อะไร ผมขอเอาไปลานะ
ก็ผมถือกล้องมาให้
เอกทำมาแล้ว
ใช่เหรอ
ท่านครับ สวัสดีครับท่าน
ท่านสวัสดีครับ อ๋อนี่
อุ้ย เอก
ใช่ป่ะอ๋อนี่ไงน้อง
นี่ไงเด็กที่กูเนี่ยได้ฝากกับท่านไว้
โอ้ นี่น้องคนนี้
นี่ครับทุกคนเด็กคนนี้นะผมเนี่ยได้ฝากกับท่านไว้นะ ผมก็ไม่ได้บอกทุกคนไว้เลย ก็ ใช่ครับท่านผมมาแล้วท่านมีเรื่องอะไรครับ บอกผมได้นะครับ ก็ คือ เอาน้องอยู่ไหนนะ คือ
อ๋อนี่น้องคนนี้
ทุกคน ผมจะบอกให้ทุกคนฟังเลยนะ
ถึงว่าที่น้องหายไปนานเลยนะเด็ก
หายไปนานเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคน
อ๋อ
พาน้องเนี่ยมาฝากกับท่านแต่ท่านเนี่ยบอกว่าไม่ให้ถ่ายคลิปแล้วก็อย่าบอกใครเด็ดขาดเลยนะผมก็ไม่รู้สาเหตุของท่านนะทุกคนก็รอบนี้ก็เปิดโอกาสที่จะบอกทุกคนเลยนะก็ที่ผมไม่ได้ถ่ายน้องนานมากเนี่ยผมเนี่ยได้ โห
นี่โอ้โห ผมว่าที่ท่านมาออกมาส่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะเหตุนี่นะดูดิโหเด็ก
สนจัด
ซนจิบพายเลยว่ะ ละน้องดื้อไหมท่าน
ดื้อเลยแต่ข้าไม่มีอะไรข้าไม่ได้ติดอะไรหรอก
โอ้
ฮัลโหลมานี่ลงมานี่
เล็กว่าเล็กเอาน้องลงมาก่อนดีกว่า
เดี๋ยวน้องตกนะทุกคน
โอ้ดูดิซนจริงเลยนะ
ขอโทษนะครับท่าน ฮะ
เฮ้ยจิโร่ลงมา
ลงมา
โอ้โหดูดิดื้อจัดเลยดูดิ โอ้โหโคตรซนเลยว่ะเล็ก
ไม่ใช่ น้องมันเป็นนี่แหละน้องมันเป็นโรคไงอย่างที่ทุกผมบอกทุกคนเลยนะครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นโรคนะครับก็คือตั้งแต่เกิดเลยก็คือว่า
ใช่เหรอ อ๋อ ป่วยนะ
ก็จะซนแบบนี้แหละจะอยู่ไม่นิ่งนะเด็กแบบนี้ครับทุกคนเพราะว่าหลายๆบ้านเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้นะ
ดูดิ อ๋อนี่นะ ดูดิ
ฮะ ลงมา
ลงมาดิ
ลงว่าไม่ลงนะ
เฮ้ย มึงขึ้นไปเอาลงมาดิเล็ก เดี๋ยวน้องตกอีก โอ้ดูดิ พอเจอน้องแบบนี้แล้วสงสารท่านเลยนะ นี่
มา ลงมา
โอ้โห นี่
นี่
เจอแล้ว
จำดีนะ
ก็จะได้ตัวมาลงมายากมากเลยเด็กคนนี้
ก็คือท่านเนี่ยใส่ชุดเดิมที่ผมเนี่ยเคยไปส่งกับท่านได้เลยนะนี่ครับชุดเดิมเลยนะทุกคนได้ครับ
โอ้ตอนนี้เนี่ยพวกยักษ์มันเพ่นพ่านไปเรื่อยเลย
พวกยักษ์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แสดงว่าสองเมืองเนี่ยก็เริ่มที่จะมียักษ์เข้ามา ทำลายคนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ข้าเนี่ยก็เป็นห่วงเด็กๆนี่
นั่งตรงนี้แหละ
ข้าก็เลยจะไหว้วานพวกเอง ให้กลับไปดูแลก่อน แต่เรื่องข้างในเคลียร์เมื่อไร เดี๋ยวข้าจะมารับกลับไปอีกที
ครับท่าน
น้องดื้อมากเลยนะดูทรงแล้วเนี่ย
ให้ไม่ <coughs> เด็กมันเป็นแบบนี้เป็นโรคนะเด็ก
เอาเดี๋ยว
แล้วพวกเองขึ้นมาเนี่ย เจออะไรผิดปกติหรือเปล่า
ผมไม่เจออะไรนะครับท่านเพราะว่าตอน ที่ผมขึ้นมาเนี่ยแต่ไม่นานนี้นะผมเนี่ยได้ไป ให้คำสัญญากับไอ้ยักษ์ตนหนึ่งนะคือ ผมเนี่ยจะ ไปจัดการมานะแต่ ผมเนี่ยขึ้นไปอีกรอบเนี่ยคือไม่เจอมันละ แล้วก็ผมเนี่ยได้เจอกับนักล่ายักษ์ท่านหนึ่งนะ แต่ท่านเนี่ยก็คือไปไหนแล้วก็ไม่รู้ท่านเนี่ยเป็นคนบอกนะว่าเป็นคนที่จะล่าไอ้ยักษ์ให้หมดเองนะท่าน
คนล่ายักษ์งั้นเหรอ
ใช่ครับ
เอ็งรู้ชื่อหรือเปล่า
ผมไม่รู้ชื่อแล้วท่าน
งั้นเหรอข้าเนี่ยก็พอรู้จักคนล่ายักษ์หลายคน
อ๋อ
เคยเจอนั่นเล็กคนที่
คนล่ายักษ์เลยคือแบบ
เขาบอก ไม่เคยเจออยู่
สองเมืองเนี่ยมันเป็น ศัตรูกันมาตั้งนานแล้วนะ ขึ้นไปแล้ว คือสองเมืองเนี่ยเป็นศัตรูกันมาตั้งนานแล้วนะ ใช่ไหมครับท่าน
ใช่แล้ว เรื่องมันผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว
ผ่านมาเป็นร้อยปีเลยนะทุกคน ก็ แต่ท่านเนี่ยบอกว่ากลัว จะเป็นอันตรายกับเจ้าหนูคนนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยฝากให้ท่านเนี่ยคอยดูแลแล้วก็คอยสอนอยู่ข้างในนะ ท่านกลัวแบบว่า เดี๋ยวถ้าไอ้เจ้าหนูคนเนี้ยมันเป็นอะไรเนี่ย มันจะเป็นอันตราย แล้วก็ท่านเนี่ยจะผิดคำสัญญากับผมท่านเลย พาเจ้าหนูคนเนี้ยมาส่งให้ผมนะทุกคน ก็คือ ต้องทำแบบนี้แหละ แล้วผมเนี่ยจะพาเจ้าหนูคนเนี้ยไปอีกเมืองหนึ่งนะ คือเมืองอีกเมืองหนึ่งเนี่ยปลอดภัยมากทุกคน
นี่นี่
ใช่ไหมครับท่าน
กดดีพาไปใกล้ๆก่อนดี
แล้วเมืองที่ท่านบอกเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
ไม่ไหว
ต้องไปไกลไหมครับท่าน
เดี๋ยวข้า จะส่งแผนที่ให้เองไปเอง
อะไรไปไหนมานี่กัน มานี่กันมานี่กัน
อ๋อได้ครับ
ถ้าเองเดินไป ตัวเปล่าเนี่ยไม่มีทางที่จะเจอ
อ๋อ ได้ครับท่าน
การได้ข่าวอยู่
ครับผมก็ขอบคุณท่านมากนะครับที่
อ๋อที่ดูแลน้องให้นะ
ดูแลน้องให้นะคือน้องก็ซนมากเลยนะตอนนี้
ดูแลดีมากเลยดู
ไม่เป็นไร
คิดถึงพี่เปล่าคิดถึงพี่เปล่า
เหมือน จะจำผมไม่ได้ด้วยนะทุกคน
เออนะดูเหมือนว่าจำเล็กไม่ได้นะ
เองได้ข่าวเรื่องหมอผีบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ข่าวอะไรแล้วท่านตอนนี้
ไอ้เขียวอ่ะมันมาเล่าให้ข้าฟัง ว่ามีหมอผีก็เปลี่ยนผ่านไปเรื่อยเหมือนกัน
หมอผีใช่ไหม
มันจับลูกของไอ้เขียวไป แต่โชคดีที่มีคนมาช่วยเอาไว้
อ๋อใครมาช่วยไว้ครับท่าน
ข้าก็จำชื่อไม่ได้ แต่ข้ารู้ว่ารู้จักกับเองนี่แหละ ข้าจำได้อยู่ว่ารู้จักกับพวกเองนี่แหละ
น่าจะเป็นพวกเพื่อนๆนะผมว่า
ไม่รู้ว่าเป็นหมอผีตัวไหนนะพี่เตีย
แล้วท่านสบายดีไหมครับ ท่านสบายดีไหมครับ
ตอนนี้ ก็ดีขึ้นมากแล้ว
ถึงว่าท่านเนี่ยไม่ หายไปนานเลยแล้วก็เพิ่งจะออกมาครั้งนี้ครั้งแรก ผมเนี่ยก็ไม่เจอท่านเนี่ยนานมาก เอก
ข้าเนี่ย
โชว์กล้อง
ก็เมื่อกี้พี่ น่าจะได้ยินนะครับท่านก็คุยกับเล็กนะ เรื่อง หมอผีนะตนหนึ่งนะไม่รู้ว่าเป็นหมอผีที่ไหนนะยังไม่เคยเจอนะ แต่ต้องลองกลับไปถามเพื่อนๆดูนะ
ใหญ่ๆ
ข้าก็
มานี่มา
อยู่ข้างในเนี่ยสมนัก ลุกแทบไม่ขึ้น
ดื้อมากเลยตัวนี้
ก็ไม่อยากจะพูดหรอก
ฮะอะไร นั่งเหรอนั่งเลยนั่งเลย
แต่ ข้าเป็นคนเลี้ยงไอ้หนูคนนี้ขึ้นมา
นั่งเลย
ท่านก็
เล็กก็คุยกับท่านอยู่นะ
ผมเนี่ยขอบคุณท่านมากนะแล้วก็ ผมเนี่ยจะเอาไอ้เจ้าหนูคนนี้เนี่ย ไปส่งอีกเมืองหนึ่งนะเมืองที่ปลอดภัยนะ ท่านบอกว่าให้ฝากเอกท่านบอกว่าฝากเราอะไปส่งเจ้าหนูคนนี้อีกเมืองหนึ่งเพราะว่ามันต้องไปไกลเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปส่งกัน
โอ้เราต้องเดินทางกันต่อใช่ไหม
ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่า แล้วข้างในเนี่ยยังเนี่ยปนเปื้อนนะครับท่าน
เรื่อง โกตอนนี้
เล่นนะติดเล่นนะ
ข้าเนี่ยไม่อนุญาตให้คนในเมืองลับแลเนี่ยออกเลย
ถึงว่าผมเนี่ยไม่เจอคนในเมืองลับแลเนี่ยออกมานานมาก ก็นี่ก็เป็นรอบหลายเดือนแล้วที่ท่านเนี่ยได้ออกมาพบกับพวกผมนะทุกคน ก็เป็นหลายท่านเนี่ยก็ถามหากันมานะ ว่าท่านเนี่ยหายไปไหน
แล้วพวกเองอะสบายดีเปล่า
ก็
สบายดี
สบายดีครับท่านสบายดีครับ
ดีดี ข้าก็เป็นห่วงพวกเองเหมือนกัน พอพวกไอ้ยักษ์มันได้ออกมา ถ้าเจอกับพวกเองอะ รีบหนีให้ไว
ได้ครับท่าน โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางพาเจ้าหนูเนี่ยไปส่งก่อนนะครับท่าน
ได้เดินทางดีๆ ขออย่าให้ไปเจอกับพวกยักษ์ลายเลย
ได้ครับท่าน
ข้าก็ต้องขอตัวกลับแล้วเหมือนกัน
ครับท่านครับ
เดินทางปลอดภัยครับท่าน
โชคดีโชคดี
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ทุกคน
ไปเล็กไปเดินทางกลับก่อน
ทวนดูน้องนะ คือแบบ ก็อย่างที่ผมบอกเลยคือน้องเป็นแบบดาวซินโดรมใช่ไหมเอก
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าดาวซินโดรมใช่ไหม
ดาวซินโดรม เหมือนพวกคล้ายๆพวกออทิสติกแบบมัน
ใช่ ก็คือ
ไม่รู้พูดไม่ถูกอ่ะดูดิขนาดท่านกลับไปตั้งนานแล้วนะดูดิยังไม่อยากกลับเลยเล่นโอ้ขึ้นไปหลายรอบแล้วนะ
ยัง แล้วท่านก็เมื่อกี้นะครับก็บอกว่าดูแลน้องดีๆนะเพราะว่า
มาแล้วมา มาเดินเนี่ยมาแล้วมาโดดเลยหนึ่งสองมา
เดินทางไปเนี่ยเดินทางไประยะไกลนะทุกคนเราต้องไปกันสองคนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานหรือเปล่า
เราต้องพาขึ้นไปถึงเลยนะกลับไปพาน้อง
ลงมาลงมา
เล่นใหญ่เลย โอ้โห ว่ากูรู้แล้วเล็กทำไมท่านถึงเอากลับมาส่งให้ ดูดิ โอ้โห
ลงมานี่เร็ว ชอบ ชอบ
ชอบเล่นใช่ไหมชอบเล่นใช่ไหมตอนนี้ชอบเล่นใช่ไหม เอาคืนเอาคืนเอาคืน คืนมาเอาคืนเลย เอ้ยเอ้ย ต้องขึ้นไปเอา
ไปเอ๊ะ เดี๋ยวรีบเดินทางไปดีกว่าก่อนที่มันจะมืดนะ
กลับดิไปไปเลย ไป ไป
ไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปดีกว่า ไปเดี๋ยวเดินไปทางนี้ด้วยเอกเพราะว่าท่านบอกว่าให้ข้ามเขาลูกนี้ไปนะ ไม่รู้ว่าระยะทางเนี่ยมันไกลหรือเปล่า คน
เล็กน้องไม่ยอมเดินเลยว่ะ
น้องไม่เดิน
ต้องอุ้มอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> ใช่ ก็ตอนที่ออกมาเนี่ยเพื่อท่านเนี่ยก็อุ้มออกมานะ เหมือนว่าจะติดเป็น นิสัยแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ผมเนี่ยเจอน้องครั้งแรกเนี่ย น้องก็ไม่เดินเหมือนกันนะ ก็คือต้องให้อุ้มอย่างเดียวเลย
น่าสงสารน้อง
ใช่สงสารคือ
น่าสงสารสัตว์
ที่ผมเจอเนี่ยเจอในป่านะทุกคนถ้าใครไม่ได้ดูคลิปเนี่ย ถ้าใครจำคลิปไม่ได้เนี่ยก็กลับไปดูได้นะ ก็ช่วงที่ผมเนี่ยเจอน้องแรกๆนะ คือน้องนั่งอยู่ในป่าคนเดียวแล้วก็ นั่งน่าสงสารมากเลย
น้องคนนี้ใช่ไหมที่มึงบอกที่มึงไปเจออยู่ในป่า
ใช่ใช่
โอ้โหน่าสงสาร
ก็คือท่านเนี่ยบอกว่า ถ้า สงคราม คนในเมืองลับแลแล้วก็ยักษ์เนี่ยมันได้สิ้นสุดลงแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่ายินดีที่จะดูแลเจ้าหนูคนนี้เหมือนเดิมนะ เนี่ยโดนไม่เจอกันนานเลย เนี่ยลองวางน้องดิแล้วก็เราลองเดินไปดิ ใจอุ้มป่ะ ไปไป
ไปไปต่อไป ไม่เอาละน่าจะนั่ง
ไม่เดินนะ
น้องชอบเล่นมากกว่านะ
ไป ฮะ
มีอะไรอะ
อะไรไป
ทำอะไรให้ดูวะ เนี่ย อะไร
โหอยู่ข้างในเนี่ยก็คือ แต่น้องเนี่ยดูแบบไม่โตเลยนะผมว่าเด็กเป็นเนี้ยน่าจะโตช้าใช่ไหม
น่า เออน่าจะไม่โตได้เท่านี้หรอกมั้ง
โตช้า ใช่โตช้า
ช้ามากเลย
โอเคทุกคนเราก็รีบเดินทางไปดีกว่าแบบนี้ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเราด้วยนะ ไป เลย
ไปเดินทางกัน
ถ้าปล่อยน้องเดินเนี่ยผมว่าน้องไม่เดินหรอกนะทุกคน
ถ้าปล่อยเดินนี่น่าจะไม่ถึง
ไม่ถึงอยู่แล้ว
ดีนะมากันสองคนเนี่ย ใครเล็กมาคนเดียวนี่แย่เลย
แย่เลยนะคือต้องอุ้มไม่ไกลด้วยแล้วก็
เดี๋ยวเราค่อยผัดกันอุ้มนะ
ต่อ ใช่บ่านี้ก็คือ เราต้องเดินขึ้นเขาไปอีกไกลเลยนะผมบอกเลย ก็ท่านเนี่ยฝากฟังบอกว่าให้ไปอีกเมืองหนึ่งนะเพราะว่าอีกเมืองหนึ่งเนี่ยยักษ์เข้าไปไม่ได้แล้วก็จะปลอดภัย ไปก่อนเลย ท่านบอกว่าจะมีคนเนี่ย มารอเราอยู่แล้วนะ ถ้าเราไปถึงเนี่ย
เราต้องเดินขึ้นเขาที่ลำบากเลย
แล้ว <laughs> ต้องแบกน้องตลอดเวลาเลย ประเด็นอะ แต่ น้องเนี่ยไม่มีรองเท้านะ คนในเมืองลับแลเนี่ย ไม่ใส่รองเท้ากันนะผมบอกเลยทุกคน ใช่ไหมเอก
ไม่เคยเห็นใครใส่อ่ะ
ท่านก็ไม่ใส่ ไม่เจอหรอ
ไม่เคย เข้าในเมืองไม่เคยเจอใครใส่
ใช่ท่านขนาดท่านยังไม่ใส่เลย
ลงก่อน
นั่งพักก่อน อ่ะ
โอ้ เอาเรื่องนะ
ก็น้องก็ผมว่าผมดูเนี่ยอ้วนขึ้นนะ แต่ตัวเนี่ยยังเท่าเดิมเลยทุกคน
ดูเล็บดูนิ้วดิ ไม่รู้น้องกินข้าวยังไม่รู้อะเล็ก
กินแล้วท่านบอกกินแล้ว
ข้าวกินอะไรใช่ไหม
ตอนที่คุยกับท่านนะ
ว่าจะให้ทำอยู่
ก็คืออยู่ไม่นิ่งนะ
ไม่นิ่งเลย
เด็กไปนะ
อะไรจะเอาอะไร
ก็ไม่เลย ฮะจะเอาอะไร
อย่า ไม่ชอบเอาไม้แย่หูอ่ะ เล่นกับโทรศัพท์เล็กใหญ่เลย
อือฮึ ก็ บางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอคลิปที่ผมเนี่ยไปดูน้องเจอน้องครั้งแรกนะ ก็ฝากไปดูกันด้วยทุกคนเพราะว่า ตอนที่เจอน้องครั้งแรกเนี่ยจะได้รู้นะว่าน้องเนี่ยไปเป็นมาอย่างไงนะ ก็เราก็คงเล่าไม่จบเพราะว่า ผมก็ผ่านน้องเจอน้องเนี่ยนานแล้วเหมือนกัน ก็ฝากน้องอยู่กับท่านเนี่ยนานมาก
โอ้หลายเดือนละ
หลายเดือน
<coughs> เล่นเล็กใหญ่เลยนะ
นี่ก็คือ น้องจำผมได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ไม่เจอน้องนาน น่าจะจำได้นะผมว่า ไป เนี่ยไปไหมไปยัง โอเค
<coughs> นี่
ผมเนี่ยแบกน้องต่อดีกว่า
อ๋อ เออใช่นะเหมือนผมเคยเจอนะน้องชอบมันชอบขึ้นหลังเล็กนะ น้องคนเนี้ย
เด็กอะ ไปนะทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปกันเลย
ไป
ไปครับ
เดินทางกันต่อดีกว่า น่าจะต้องขึ้นไปทางนู้นเลยนะ ทางนู้นดีกว่า
คอผมจะตายแล้วนะ
<coughs> น้องเนี่ยเหมือนว่าชอบขึ้น
น้องไม่เดินนะทุกคน โอ้ ถึงไหนแล้วเนี่ย ท่านบอกให้มาทางนี้เรื่อยๆนะ
น่าต้องขึ้นเขาไปด้านนู้นหมดเลยกูว่า
ฝั่งนู้นใช่ปะ
นั่นน่ะเออขึ้นข้างบนด้านนู้นแหละ
ซ้ายเนี่ย
เดี๋ยวค่าทางขึ้นไปก็ไป
เสร็จแล้วคอจะตายละ เดี๋ยวไปเจอนะ ว่าเราเนี่ยจะไปทางไหนกันนะทุกคน คือตอนนี้คือผมเนี่ยเดินทางมาไกลพอสมควรเหมือนกันนะแล้วก็มาเจอ จุด mark อะไร ไม่รู้เหมือนกัน เจอไหม มีจุด mark ให้ไปทางนู้นนะ โอเคผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะพาน้อง
เดินทางกันต่อดีกว่า
เดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็ ผมเนี่ยจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะก็ถ้ามีอะไรอีกเนี่ยผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า
ก็
น้องเนี่ยก็ตลกตลกนะผมว่าถ้าอยู่ด้วยนะ ดูดิ <laughs> ยิ้มให้กล้องเฉย
ยิ้มให้กล้องเนี่ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย น่ารักมากนะ บทจะยิ้มน้องก็ยิ้มเลยนะบทไม่ยิ้มก็ไม่ยิ้มเลยไม่เคยยังไม่ได้ยินน้องพูดเลยนะเล็ก
น้องพูดไม่ได้มั้ง
ไม่ยินเสียง
อย่างที่ผมบอกนะทุกคนที่ มีหลายๆท่านคอมเมนต์ผมมานะคือน้องเนี่ยพูดไม่ได้นะผมก็ไม่เคยดูแลเด็กแบบนี้เหมือนกันคือครั้งแรกเลยนะ คือ เจอน้องก็ผมก็ตกใจมากเลยคือพ่อแม่เนี่ยเอามาทิ้งได้ไงผมก็งงมากเลยนะ
ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอเดินทางขึ้นไปต่อนะ
ใช่ใช่ ต้องไปอีกไกลเลย
ก็ไม่รู้ต้องไกลอีกแค่ไหนนะไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะว่าเราต้อง ไปถึงไหนนะเพราะสุดเป้าหมายเราอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลย
ใช่ใช่
ขอเดินทางขึ้นไปต่อดีกว่า โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะพี่เจตีนะ
ไปไกลเลยนะทุกคน
โอเค